ดึกดึกดื่นดื่นใครเขานอนกัน เข้ามาหากินของหวานกันค่ะ
<laughs> ตอนนี้เวลาเกือบสามทุ่มแล้ว <laughs>
คือ ใช่ ใครเขานอนกันเข้ามาหากินของหวานที่โคราชค่ะทุกคน
นี่ครับ สวัสดีจากโคราชบ้านเองเดี๋ยวให้ดูอันนี้เป็นร้านเจริญกรุงโทสต์นมสดอ่า
มาไปกิน คือน้ำตาลยังไม่ถึงมันนอนไม่หลับ สแกนสั่งได้เลยนะอ๋อสแกนสั่ง
<laughs> อ๋อสแกนสั่งเอาเลย
ถ้ากินยัง
เธอสั่งเลย
มาดูว่ามีอะไรน่ากินบ้าง เปิดขึ้นก็มีหลายเมนูเลย
<laughs>
โทสต์ก็น่ากิน พิมเบอรีนก็มีลุง
น่ากินทุกอย่างเออ
อุ้ยน่ากินจังเลยพริกเผาหมูหยอง
แล้วอันนี้อ่ะ
อันนี้นี่ไงสองน้ำจิ้ม
สังขยา
ปังปิ้งสังขยา
เดี๋ยวเราต้องเคลียร์พื้นที่สำหรับบิงซูเราอีก
ปัง
<laughs> ขอดูหน่อย
หอมมากเลย อันนี้เป็นปังปิ้งเตาถ่านนะคะทุกคน
อ่า
นี่อันนี้หน้าพริกเผาหมูหยอง
ส่วนอันนี้เป็น
นี่จิ้มกับสังขยา
สังขยา เอาลองซิมเบิงซิมเบิง
อุ้ยน่ากินจังเลย
กินกับหมูหยอง มันต้องจิ้มไหม
ไม่
ไม่ต้องเหรอกินเลยเหรอ
เขาทำมาแล้ว หืม
เป็นยังไง
อร่อยอ่ะ
น้ำตาลถึงแล้ว
น้ำตาลอุ้ยอร่อย
เขาย่างสดๆเลย
มันกรอบดีอ่ะหอม
ลองจิ้มดูมันจะเป็นยังไง
สังขยา
โอ้โห
น้ำตาลไม่ถึงเราไม่นอน
<laughs> ตอนนี้สามทุ่ม
สามทุ่มใครเขานอน
<laughs> เออ อันนี้เป็นไง
อันนี้อร่อย เราชอบขนมปังเขาอะลุง
เนี่ยให้ดูหน่อย
มันนุ่มแล้วก็กรอบ หอมอ่ะ
เออ
ขอลองอันนี้ด้วย
ลองลองเป็นอันนี้ชาไทย
ชาไทย ใครสายหวานเหมือนกันบ้าง คอมเมนต์มาหน่อย
<laughs> ใครเคยมากินที่ร้านนี้คอมเมนต์มาหน่อย
ชาไทยก็อร่อยหอม แต่สำหรับเราชอบอันนี้ สังขยาอืมพี่เผาก็ชอบ
สังขยา เราเห็นเธอกินแล้วก็แบบ โอ้โหดาว ให้ดู อืม
เราบอกแล้วมันอร่อย
ครับ
ไม่ต้องลดหรอกที่รักอย่าบอกเขาว่าตอนเราคบกันนะหุ่นเธอแบบเฮ้ยหุ่นเธอโคตรดีเลยตอนคบกันใหม่ๆอ่ะ
ตอนนี้ ตายแล้ว
หุ่นอาเซียมากเลย ตอนนี้อาเซีย
เมื่อกี้เพิ่งไปกินมาม่าหม้อไฟมา
เออแล้วมาต่อด้วยนี่
แล้วมาต่อด้วยอันนี้
โคราชนะร้านเด็ดๆอ่ะเยอะมากใครมาโคราชนะของกินเยอะมาก
ของกินเยอะ
แล้วร้านนี้ปิดห้าทุ่มครึ่ง <laughs> ทำไมอะไร
นุ่ม
มาตัวนี้กับสังขยา
ไม่หรอ
อันนี้ล่ะ
ไม่อร่อย
แล้วเขาก็มีเมนูนี้ด้วยนะ เขาเรียกสลัดชี่ ชาไทยแล้วก็โกโก้
อันนี้โกโก้สลัดชี่
เราจะ
เบาหวานไปด้วยกัน
เราจะหวานไปด้วยกันที่รัก ไม่เข้มข้นเราไม่นอน <laughs> หวานไม่ถึงเราไม่นอน
<laughs>
จะลดได้ไง มีแต่ของกินอร่อยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ หืม อันนี้อร่อย
ปิ้งเตาถ่านด้วย
เสียงสวรรค์นะ
สลัดชี่
เฮ้ย
หวานถึงวะ
หอมมากเลยอ่ะชาไทย
ชาไทย
หอมมาก อืม เธออันนี้เข้มข้นมากอร่อยมากเลยอ่ะ อืมเข้มข้นมากอันนี้บิงซูยังไม่มา
ตำจอก
ช น แบบมิตรภาพเพื่อน
<laughs> ว่าไงเพื่อน
เพื่อนสิบสี่ปีแล้วนะเพื่อน
<laughs>
ขอแล้วแต่งแล้วขอแต่งแล้วเพื่อนมาแล้วค่ะ อันนี้บิงซูชาไทยอ๋อน่ากินมากเลยไม่เข้มข้นเราไม่นอนไม่เข้มข้นเราไม่นอน
อุ้ยเดี๋ยวให้ดูนะ ฉ่ำๆเลยอันนี้
เราจะพร้อมไปด้วยกัน <laughs> พร้อมตอนไหน
เราจะตัดขาไปด้วยกัน อุ้ยดูทำใครหิวดึกต้องขออภัยนะ <laughs> มันน่าเยอะกว่าที่เราคิดอีกนะ
ใช่
ปัญหาคือเราจะกินยังไงให้หมด <laughs> มันมาแบบเยอะกว่าที่เราคิดไว้อีก
ว่าเป็นหยังอยู่จนหลานปีไก่ก็หาถุงเคิง
อืม
นี่นะคะทุกคนใครมาโคราชมาขอพรย่าโมเสร็จก็มาหาของกินแบบนี้เลยค่ะทุกคนของกินเยอะมากโคราช
อืม อยู่ใกล้ๆกับร้านยาหมูเขาเปิดกี่ถึงกี่ทุ่ม
หืม ห้าทุ่มคง อันนี้คือเมนูเมนูเมนู
โอ้ยควันขโมงเลย
ปังหนึ่งสังขยา
ใครไม่ชอบปิ้งก็นึ่งเอา
ใช่ใครชอบกินทั้งสองเหมือนเรา <laughs> เอาทั้งปิ่งเอาทั้งหนึ่งมาเลย
นี่ โอ้
หืมนุ่ม
เราว่าเธอน่าชอบวันนี้
ปังนึ่งนุ่มมาก
ใช่
เธอทายผิดแล้วฉันชอบทั้งสอง
เหรอ อืม
ทำไมมันนุ่มมากเลยอ่ะเนี่ย สังขยาไม่หวานเกินไปหวานกำลังดีแล้วมันด้วยหอมด้วยอ่ะ
อืม เมื่อกี้เราไปกินอะไรนะมาม่าจัมโบ้มา
เธออย่าบอกเขาหูเบิร์ด หูว่าเขากินหลายใครมาโคราชนะบอกเลยของกินอร่อยจริงๆมีแต่ร้านอร่อยอ่ะร้านเด็ดๆเยอะมาก
ตัวแตก
ดูดเอา
<laughs> โอ้ นี่ เข้าถึงเส้นเลือดได้เร็ว <laughs> โอ้วิธีวิธีรัด
บกบกเลยเห็นบอมันบกเลยทุกคน
<laughs> โอ้โห ของแท้ นี่ อุ้ย ขนาดดูดในนี่ปากก็ยังสวยเนาะ
อุ้ยพอสวยยังไงเคล็ดลับความสวยของดาวฟินเวอร์คือนี่ค่ะลิปฟินเวอร์
เฮ้ย
นี่อันนี้คือเบอร์สามเป็นสีที่ขายดีที่สุดและเป็นสีที่ดาวทาบ่อยที่สุดค่ะทุกคนเดี๋ยวทาให้ดูสีนี้ทาได้ทุกสีผิวแล้วก็กลบปากคล้ำได้ด้วย
นี่ เป็นสีอะไรเขาเรียกสีอะไรนะ
สีแดงอมส้ม
แดงอมส้ม
เคล็ดลับความสวยค่ะ
เฮ้ย มันกันน้ำไหมพี่ดาว
ลิปฟินเวอร์กันน้ำไหมเดี๋ยวมาฉีดน้ำให้ดูหน้าฝนแบบนี้แล้วมาดูความกันน้ำของลิปฟินเวอร์เดี๋ยวฉีดน้ำให้ดูมีทั้งหมดเจ็ดสีค่ะทุกคนโทนแดงโทนส้มโทนชมพูมีหมดเลยเดี๋ยวดาวฉีดให้ดูนะ นี่ลิปฟินเวอร์กับน้ำ
เฮ้ยเวลาโดนน้ำสีมันยิ่งสวยนะ
ใช่มาดูว่าจะหลุดไหมอันนี้ดาวทาตั้งแต่เช้านะนี่
เฮ้ย
ถามว่ากินข้าวกินน้ำกินขนมหวานแบบนี้หลุดไหมมีหลุดบ้างนะทุกคนเป็นเรื่องปกติของลิปเวลาโดนของของมันของทอดอ่ะมันจะหลุดบ้างแต่มันไม่ได้หลุดหมดใช่สีมันยังสวยอยู่เลยเห็นไหมจากประสบการณ์ที่ดาวใช้เองตลอดสองปีนะดาวเติมลิปประมาณ
นี่เห็นไหม ยังอยู่ นี่ อ่า
หนึ่งถึงสอง รอบต่อวันค่ะ
อ่า
ใครมีปัญหาปากคล้ำปากดำนะลิปฟินเวอร์ช่วยกลบปัญหาปากคล้ำปากดำค่ะทุกคนสั่งสองแท่งนี่สองแท่งแบบนี้ส่งฟรีไปเลยค่ะถ้าไม่สะดวกโอนเก็บปลายทางได้ด้วยค่ะลิปฟินเวอร์หนึ่งแท่งหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะทุกคนค่ะแนะนำเป็นโปรส่งฟรีนะส่งฟรีทั่วประเทศด้วยเก็บปลายทางก็ฟรีไม่คิดเพิ่มเลยช่องทางการสั่งซื้อมีทั้ง Facebook TikTok Lazada Shopee สะดวกช่องทางไหนไปสั่งซื้อได้เลยค่ะทุกคนทาแล้วจะสวยยังไงก็จะสวยแซ่บแบบนี้ขนาดสามทุ่มแล้วยังสวยยังแซ่บอยู่เลยค่ะทุกคนวิธีการสั่งซื้อง่ายๆค่ะทุกคนพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยนี่ทาได้ทุกสีผิวเลยนะลิปฟินเวอร์ผิวคล้ำผิวดำผิวขาวผิวสองสีทาได้หมดเลย
อ่า นี่ อ่า เฮ้ย ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ อ่ะดูดให้ดูก่อน
โอ้ยดูดให้เบิง
ดูด <laughs> ดูดโชว์เลย
มากคักดูดให้เบิงถ้าลิปฟินเวอร์สีนี้สวยไหมทุกคนเนี่ยคอมเมนต์หน่อยสวยไหมทาแล้วปากไม่ลอกไม่ดำแล้วก็ไม่เป็นขุยด้วยค่ะทุกคนเนื้อบางเบามากเบาสบายปากดูดให้ดูดูดบิงซูให้ดูค่ะทุกคน
อ่า <laughs> ดูดบิงซู <laughs>
หวานถึงแล้วค่ะมื้อนี้นอนหลับสบายเลย <laughs> เป็นเหมือนกันไหมถ้าแบบถ้าไม่ได้กินของหวานอ่ะมันจะรู้สึกอื่นๆตึงๆเครียดๆนะทุกคน
เขาเรียกน้ำตาลตกน้ำตาลตก
เออน้ำตาลตกมันสิวินวินหัวเพราะฉะนั้นเรามาเติมน้ำตาลนะคะทุกคน
<chuckles>
<laughs> เติมหลายบ่หลายกะหลายถ้วย <laughs> บิงซูหนึ่งปังปิ้งหนึ่งปังนึ่งหนึ่งสลัดชี่หนึ่ง
อืม
<laughs> น้ำตาลถึงค่ะคืนนี้
เกินเลยแหละ
เกิน <laughs> ใครสายหวานเหมือนดาวบ้างคอมเมนต์หน่อย
น้ำตาลเกิน ที่จังตาลงเหรอเบอร์
ยิ้มแห้งเธอคือสิบสิแตกเลยได้เธอ
อ๋อ <chuckles> สังเกตมาตั้งแต่เช้านี่เธอเติมแป้งไปไม่ไม่กี่ครั้งเองนะดาว เธอใช้แป้งอะไร
ฮะ ก็เติมรอบเดียวเร็วๆนี้จะมีแป้งเรามาแล้วนะคะทุกคนแป้งตลับค่ะทุกคนรอติดตามได้เลยรอสั่งซื้อได้เลยนะคะใครมีปัญหาหน้ามันนะคะอยากได้แป้งที่แบบเนื้อบางเบาแล้วก็ปกปิดให้ความเป็นแบบธรรมชาติ
อืม
รอติดตามได้เลยอันนี้ดาวทดลองมาเกือบปีหนึ่งแล้วเนาะเจ็ดเดือนแล้วเดี๋ยวจะเปิดตัวเร็วๆนี้ค่ะทุกคนมาดูหน้านะอันนี้ทาตั้งแต่เช้านะไม่ได้เติมเพิ่มเลยนะทาตั้งแต่เช้าเนี่ย
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวทาให้ดูทุกคนรอติดตามรอสั่งซื้อได้เลยนะคะทุกคน
นี่ทดลองเองใช้เองจริง
ทดลองเองใช้เองจริงๆประมาณเกือบปีแล้วเดี๋ยวรอดูค่ะ
ใส่ว่าเธอสิผ้าของกินหน่อยเดียว
ก็น้อยเดียว
หน่อยเดียวนี่นะ
เออ
หน่อยเดียวนี่นะ
น้อยเดียวกินนิดเดียวก็ตอนแรกก็ว่าสิกินแต่น้ำนั่นแหละพอเปิดเมนูขึ้นมันมีเมนูผัดเสีย
เต็มเลยเหรอ
เป็นยังไงล่ะมือมันลั่น มือมันลั่นมันเลยเป็นแบบนี้ กินไปอย่าจมกินให้มันเบิดน้ำดูดเอานี่น้ำนี่ดูดให้มันเบิดอย่าจมกินไป
จุกจุก น้ำตาลจุกจุกวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อิ่มมาก
<chuckles>